สไตล์ที่ใช่ จังหวะที่ชอบ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเมลเอิญนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปคาเฟ่ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยอยากจะชิลๆสบายๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดของเรานะคะ ก็ <laughs> ชิลๆสบายๆเหมือนกันค่ะ ก็เดี๋ยวเดินทางก็เจอกันที่คาเฟ่ค่ะ นี่นะคะแล้วก็เดินหาคาเฟ่อยู่ค่ะไม่รู้จะไปที่ไหน ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากแล้วก็ไม่ได้วางแผนไว้
อันนี้คาเฟ่ที่เราเจอนะคะ แต่รู้สึกยังไม่ค่อยถูกใจก็เลยเดินต่อไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นซอยที่เราเจอระหว่างเดินหาคาเฟ่ก็เลยลองแวะมาดูค่ะ ตอนแรกกะว่าจะถ่ายรูปเล่นนะคะทุกคน เพราะว่าครั้งที่แล้วนะคะ ได้ซ้อมถ่ายรูปกับเพื่อนไว้ค่ะ แต่ว่าตามนั้นค่ะทุกคนมาคนเดียวไม่สามารถถ่ายรูปได้จริงๆค่ะ ไว้มากับเพื่อนครั้งหน้าค่อยมาแวะถ่ายกันใหม่ เมื่อยังไม่เจอคาเฟ่ที่ถูกใจนะคะ เราก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอค่ะ พอเดินไปเรื่อยนะคะ เราก็ได้มาเจอคาเฟ่นี้ค่ะ ที่มันอยู่ในห้างนะคะ แต่ว่าพยายามเดินรอบๆห้างก่อนค่ะว่ามีที่ไหนที่เราแบบอยากเข้ามากกว่านี้ไหม
ตอนที่เราเดินไปเรื่อยค่ะ <laughs> เราก็มาโผล่ที่นี่ค่ะ ใกล้ๆแม่น้ำ สวย สวยดีนะ แล้วก็เมื่อกี้เราเดินผ่านคาเฟ่หนึ่งมา คิดว่ามันก็น่าสนใจ เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปดูค่ะ ก็ไปเจอกันที่คาเฟ่ค่ะ
อันนี้ก็คือคาเฟ่ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะคะ แต่คิดว่าเราอยากย้อนไปที่แรกมากกว่าค่ะ
หลังจากเมื่อกี้ที่เราได้ไปโผล่ที่บริเวณเมื่อกี้นะคะ เราก็ได้ออกมาแล้ว ตอนแรกจะเข้าไปคาเฟ่นั้นที่อยู่ในนั้น แต่ว่าคิดว่ามากับเพื่อนน่าจะดีกว่า ก็เลยจะออกไปคาเฟ่แรกที่เจอ ตอนนี้เราก็กำลังเดินย้อนกลับไปที่เดิมนะคะ แต่รู้สึกว่าที่เมื่อกี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เขานิยมมากันน่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันดีกว่า
อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่แรกที่เราพูดถึงนะคะ แล้วก็ได้มาถึงแล้ว เราก็ได้เข้ามาในร้านนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศในร้านดีมากค่ะ เขาเปิดเพลงฟังด้วย ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่เราชอบมาก เพราะวันนี้เรากะจะมานั่งกินชิลๆฟังเพลงสบายๆค่ะ แล้วก็น้ำกับขนมนะคะ คืออร่อยมากค่ะ บวกกับเพลงที่เขาเปิดคือวันหยุดที่ดีมากจริงๆค่ะ วันนี้นะคะได้มาฟังเพลงชิลๆที่คาเฟ่รู้สึกแฮปปี้มากเลยค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ มีคำถามคำถามหนึ่งค่ะ คือทุกคนชอบแต่งตัวไงคะ ไม่ว่าจะแบบไปเที่ยวไปเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวนี่ชอบใส่เสื้อยืดมากค่ะ เหมือนกับเสื้อตัวนี้ที่กำลังใส่เลยค่ะ เพราะว่าผ้ามันดีแล้วก็มันสวยมากค่ะ